เอาเสื้อผ้าไหมก็สวย
ครับเป็นผ้าทอยกดอกลายลูกแก้ว
สวย สวยค่ะ
มัดหมี่ลายกระเป๋า กระเป๋าตรงไหนถาม ช่างทอแล้วเขาก็บอกว่าเป็นลายกระเป๋าก็กระเป๋าก็กระเป๋านะครับ แต่ย้อมสีธรรมชาติ มีหน้านาง มีหน้านาง มีหน้านางมีชายคุย สอนหน้านางสอนพับไปแล้ว ต้องไปติดตามดูคลิปเก่าๆนะครับหรือใครสนใจส่วนตัวอยากจะรู้คนเดียวติดต่อเข้ามาตามเบอร์ตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่ง หมายเลข J2 J2312 ย้อมสีธรรมชาติลายกระเป๋า 4,500 ครับถามว่าลดไหมถ้ายังไม่ติดต่อมายังไม่รู้นี่ครับว่าลดหรือไม่ลดลองติดต่อมาดูก่อนสิครับ แล้วก็ยังไงก็ ลุงชัยลดให้อยู่แล้วครับ ครับติดต่อเข้ามา จะดึกจะดื่นจะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองไม่ต้องเกรงใจติดต่อสำหรับเรื่องผ้าไหมติดต่อได้ตลอดเวลาครับขอบพระคุณอย่างสูงพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ